ค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราพาแม่ต่าย มาหาปลาค่ะ
เติมพลังก่อนเติมพลังก่อนเดี๋ยวเมื่อย เติมพลังก่อน เดี๋ยวเมื่อย ดูของแปลกครับของแปลก ไป
ทอดแหบนหลังช้าง นี่จะได้กับข้าวไหมวันนี้
ไป
หมานๆได้ไม่ตาย
เอา
จะได้มีกับข้าว ตา
หมานครับ
ว่าไง จะได้ต้มไหม จะได้ต้มหรือจะได้ป่น ได้ไหม แปวไม่มีสักตัว ฝนไม่ตกปลาไม่มี
ยังไม่หมานยังไม่หมานมาถอยมาถอยมา เอาไหมเอาไหมน้ำตื้น ถอย ลง ลง ถอย ถอยเล่น
ว่าไง น้ำตื้นไม่ได้ปลา ลงพาไปน้ำลึก จมลงจมลง นอนนอนลง <laughs> ตกตั้งคนตั้งเห
มามุดแห มุดลง
มุดหาปลาแล้วปิดไต
เอา เอา
หนาวไม่ยอมลงน้ำ หาปลาไม่ได้เล่นน้ำดีกว่าน้องแม่ตายบอก
ลง ตรงไหน
หารางไม่เจอ โอ้โห น้ำแตกเลย ลูกพี่ ขยับมาวางพี่น่ะ พี่น่ะ
มาลงมาลง ถอยมา ถอยมาเอาแหช่วยพ่อเร็ว มาปลาช่วยพ่อเร็ว
โอ้ไม่สนใจแล้วเล่นน้ำดีกว่า
ถอย
ไม่ได้นะไม่ได้นะ เล่นอย่างเดียวเลยครับ
ถอย
หาปลาไม่ได้
มา มีปลาไหมเนี่ย มีปลาเลย สงสัยแม่ตายกวนปลาหมดแล้วเนี่ย
ปลาตื่นหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
ปลาวิ่งหนีหมดแล้ว
น้ำแรง
แม่ตายเล่นน้ำแรง
มา เอาลงมา เอาลงมาลงมาลง
อาบน้ำดีกว่า ปลาไม่ได้
เอาลง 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 ปลาไม่ได้เล่นนะ
โอ้ โอ้ พ่อก็ตึกแห โอ้หนูจะเล่นน้ำไล่ปลาให้พ่อเหรอคะ เอา
มา
เอา
ไป มา มา มา
จะลงไปน้ำลึก
มา อุ้ยลอย ลอยเล็กลอยเล็ก หาปลาหมาเล่นน้ำดีกว่า
โอ้ยเล่นตุ่มแล้วนั่น
ไปมา
<laughs> หาปลาไม่ได้ได้แต่ขี้ตมขี้โคลน มาแล้วครับโอ้ขึ้นแตกเลย
เล่นน้ำกับแม่ตายดีกว่า นะ เอาลงเอาลง เอาลง มา เอาลง โมเมมาเป็นกำลังใจครับ
น้องโมเมก็มาค่ะนู่น
มาเป็นกำลังใจครับ
จะมาเล่นน้ำกับพี่ต่าย
โมเมไม่กล้าปล่อยน้ำไปเล่นด้วยครับไม่มีใครถ่ายให้
<laughs> โอ้นอนตดแตกตดแตน
ชื่ออะไร
แม่ตายค่ะแม่ตายค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
แม่ตาย
แม่ตายครับแม่ตายเล่นน้ำครับ วันนี้มีพาเที่ยวครับ
เป่าไม้น้องโมเมหน่อย
เอาแม่อาบให้แม่ตายให้หน่อย รักไหม
เอาตัวไหนจะอาบให้กัน
รักวุฒิ อาบเอาแล้ว
ตักยัง
อาบ
<laughs> ข้าอ้อย
ได้อยู่
<laughs> ข้าอ้อย ข้าอ้อยตักน้ำบ่ได้
เดี๋ยวจะลงถ่ายให้ถ่ายยืนให้ FC ดูครับก็ให้โมเมเป็นกำลังใจให้แม่ตายอาบน้ำแต่ไม่ให้โมเมไปเล่นด้วยครับ แม่ไม่ต้องมาเล่นกับเขาแม่ อันนี้ครับ ครับเม อยากเล่นด้วยครับแต่
หนูอยากไปหนูอยากไป พ่อหนูอยากไปหาพี่ต่าย บ่เฮ็ดดอกจ้า มันบ่เคยเฮ็ดโตอื่นดอก
ตายเดี๋ยวผมจะปล่อยโมเมเล่นลองดูใจก่อนครับ ไปไหมเล่นน้ำมันไม่ตายเลย
ห่วงกิน มาขโมยกินอ้อยแม่ตายหมดแล้ว
โอ้ย ให้แม่ตายครับตอนนี้
<laughs> ไม่ยอมลงน้ำเลยมีของกิน
ไปอาบน้ำแม่ตายไป พ่อให้โอกาส
เออ
ไปเลยครับจะเล่นมากน้อยขนาดไหนเอาแบบพอเพียงแม่ ไม่ได้เตรียม
ไปแล้วค่ะ
พร้อมไม่ได้เตรียมพร้อมมาด้วยวันนี้คือไม่ได้เอาโซ่มาด้วยครับ โมเมเดี๋ยวดูเขากล้าอาบไหมครับ ดูเชิงก่อนโมเม มีเพื่อนมาเล่นด้วยครับวันนี้
เอา จะกลัวหรือจะไป
รอดูครับ รอลุ้นโมเมกล้าเล่นกับแม่ต่ายไหมครับ
ทักทายกันอยู่ค่ะ
เดี๋ยวกันนะครับ เราเข้าหาหวานเนี้ยดีกว่า วันนี้มังดมสัญชาตญาณครับเพราะว่า ไม่เคยอยู่รวมกันครับก็เลยยัง ทักทายกันอยู่ครับว่าเป็นไงครับ อันนี้ถามพ่อควานแล้วว่าไม่เป็นไรครับก็เลยกล้าปล่อยครับ
เพิ่งเจอกันครั้งแรก
ถ้าบางคนก็จะไม่ได้ครับ ถ้าไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันจะอันตราย โมเมก็ยังดูเชิงนะครับ
นั่นแหละเสียงแม่ต่ายร้องทักทาย
อ๋อแม่ตายจะอ้อนโมเมแล้วทีนี้ครับ เป็นช้างที่รักเพื่อนฝูงนะครับดูตาม สถานการณ์ครับเนี่ยครับแม่สาว
หน้าหนาวแล้วพ่อหนาวแล้ว
นี่พ่อตายครับ เป็นแม่ของน้องปีใหม่ครับ วันนี้ มาเจอกันสถานการณ์มาเล่นน้ำพร้อมกันครับวันนี้
แม่ต่ายมาหาปลาไม่ได้ปลา เจอน้องโมเมเลยเล่นน้ำด้วยกันเลย อย่าลืมกดติดตามช่องพังปีใหม่ด้วยนะคะ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยค่ะ
ยังเกรงใจ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตาม
ดูเชิงครับ
ไปไหนหมดวันนี้ตื่นเช้าก็
ไปแล้วค่ะโมเมจะไปไหน ไปกินอ้อย
โมเม กินไปไม่ตายหมดแล้วครับ ไม่สนแล้วกินอย่างเดียวครับจะให้เล่น น้ำแล้ว ไม่เล่นครับ จะกินอย่างเดียวครับตอนนี้
ตัวดำปิดปีเลยลงน้ำโอ้เจอกล้วยแล้ว
แม่
เจอกล้วยในถุง
เดี๋ยว
เอากล้วยออกให้หน่อย
จ่ากันแล้ว
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าด้วยครับแม่จ๋าด้วยแม่จ๋า
จ่าหน่อย เอาแบ่งกันกิน นี่เอาตู้มากินกล้วย
อันนี้ โมเมเป็นช้างที่เลือกครับเลือกมากครับ
กล้วยมากิน
หนูสวยเลือกได้ครับ
บ่กินกล้วย
กินแต่อ้อยครับ
ไม่กินกล้วยกินแต่อ้อยค่ะ
โมเมว่าหนูสวยเลือกได้
สวยเลือกได้
โมเมไม่ชอบกินกล้วยมั้งเนี่ย
สงสัยไม่ชอบคนป้อนแน่ๆเลย
จ่ายสวย ขอบคุณ FC หน่อยขอบคุณหน่อยที่ติดตาม
จ้าก่อนเร็วจ้าก่อนตายสวยๆบ้าเอาย่อสวยๆ
จ่ายสวย ยอด สวยสวย
เอา
สวยสวย
แม่ตายก็จะอ้อนโมเมแล้วครับแม่ตาย
ยังห่วงเพื่อนอยู่
จะอ้อนโมเม
สวยสวย
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
ตายแล้วครับ
เจอเพื่อนไม่ยอมทำเลย ติดเพื่อนแล้ว
อันนี้กินแต่น้ำครับ <laughs> บดครับ
เป็นโมเมเป็นช้างที่
ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามช่อง
กินแบบภาษาหมุนครับกินแบบสบายครับกลัว
ปีใหม่ค่ะ